วันนี้เราก็จะมาพบกับช่อง MIIM 245อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Tower of Hell นะคะทุกคนถ้าเสียงเราไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะ นั่นแหละ เราก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะ ชอบเกมนี้มากเลยเล่นบ่อยมาก อ้าว นี่ทุกคน เราน่าจะซูมมาหน่อยแล้วเนี่ย มันแหลกอะทุกคน คือเราไม่ได้ใช้แบบในคอมไง คือเราใช้โทรศัพท์เราก็อยากจะทำ YouTube อุ๊ย แค่นั้นเองอะทุกคน งั้นเราเปลี่ยนด่านแล้วนะ มันแบบมันไอ้นี่อะทุกคน ก็ปิดไอ้นี่เดี๋ยวมันจะเสียงมันเข้า โอเคดีแล้วทุกคน แล้วเราก็ไปเล่นกันเลย นี่เราเล่นเสียงแล้วเนี่ยได้มานานมากแล้วว่าทุกคน ได้มานานอยู่นะ แต่เราก็ไม่ชอบ Tower of Hell นะ Tower of Hell เรามันยากมากอะทุกคน แต่ก่อนเรานี่เกลียดมากเลยนะ แต่ตอนเนี้ยฝึกเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันก็ชินเองนะทุกคน แล้วมันก็จะเป็นนะทุกคน ใช่ เราก็ทำไม่รู้เหมือนกันทำไมเราถึงไม่ค่อยใช้ไอ้อันนั้น
สีชมพูไง
อันนี้เหมือนด่านของไอ้นี่เด็กทุกคนใน Power of Missing อะ นึกว่ากระจะกระโดด มันก็ตกลงไปแล้วว่าทุกคนอุชชา มีทุกคนดูเวลามันสิ เราไปไม่ถึงแน่เลย มันเยอะมาก ด่านโคตรเยอะเลยทุกคน มีแหลกด้วยเมื่อกี้ อันนี้ง่ายๆนะ อันนี้ง่ายๆนะ อันนี้เราชอบนะ มันเป็น โอเคทุกคน โอเคไม่เป็นไรเรารอด่านก็ได้ เรารอให้ด่านไอ้นี่มัน เรารอให้ด่านมันจบนะ แล้วเราค่อยไอ้นี่นะอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้เดี๋ยวสิ เรารอให้ด่านมันจบนะ ตอนนี้เราก็เลเวล 10บุกคนเดียวนะทุกคน โอเคจ้ะ ดูสิ โอ้โห เราก็ตอนแรกอะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะอัพเลเวลยังไงนะ พอเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันก็ถึงเนี่ย มันก็ไอ้นี่ไงทุกคน มันก็ชอบใจอะดิ
ไว้ก่อน
มันก็ชอบใจอะ
โซล่าแบบโคน
เอ๊ะอะไร เฮ้ยมันก็ชอบใจอะ เกิดพอดีทุกคน แต่เกิดไกลไปหน่อยน่าเสียดายจัง มีคนเพียบเลย อ้าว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  มันหมุนได้ด้วย โอ้ หมุนได้ด้วย มันจะขึ้นไปไหน เราไม่อะไรตัดต่อมากนะทุกคน เอ้ยเราไม่อะไรตัดต่อมาก เราไม่ได้อ้าวสมเหมือนคนอื่นนะเพราะเราไม่ได้เจ้าตัดต่อไง <laughs> เราไม่ได้ตัด เก่งอะนั่น เราไม่ได้ตัดเก่งเหมือนคนอื่นอะ คือเราแค่ระดับนึงอะเนาะ แต่ว่าเราตัดพวกอนิเมะเป็น ใช่ป่ะ ตัดพวกอนิเมะเป็นอะเพราะเราชอบดูอนิเมะนะ ดูหลายเรื่องอยู่แหละแต่แค่ เราถ่ายแค่นั้นน่ะ เราไม่ค่อยถ่ายเราไม่ค่อยเอาผู้ชายในอนิเมะมาถ่ายให้ทุกคนดูเนี่ย ว่าไม่รู้จะหาจากไหนอะ เพราะว่าเนี่ยในเนี่ย เพราะว่าเราชอบผู้หญิงมากกว่าผู้หญิงมันน่ารักแล้วก็เป็นผู้หญิงไงเราจะเอาผู้ชายมาทำไม <laughs> แต่เขาจริงมันเอาผู้หญิงมาได้นะอุ้ย เราเปลี่ยนเถอะว่าเปลี่ยนเถอะ โอเคจ้าไม่ต้องหวังว่าอะไรนะ เราอันนี้เราเล่นในโทรศัพท์นะ อย่าอะไรของเรามากเลย เราก็แค่เล่นในโทรศัพท์แค่นั้นแหละจบป่ะ อุ๊ยทำไมมันโอ้ย โอ้ย หยุด เวลามันจะหมดแล้วไม่ต้องไปหรอกไม่ถึงหรอก พี่คนนี้หล่อจังดิ ว้าวยืนคู่กันด้วยว้าวยืนคนนี้ก็สวย เฮ้ยทำไมผม อยากเกิดใกล้ๆจังเลยอะ เกิดไกลจังเกิดไกล ถ้าใครไม่ได้ยินเสียงเราก็ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าใครไม่ได้ยินเสียงก็ต้องขอโทษด้วยอันนี้ต้องใช้แล้วแหละ มันจะยาก เฮ้ยเกือบอ่ะ เข่งชิโรวันชิโรวันดี ชิโร โอเคทุกคนไม่ชอบมันหน้าจอมันค้าง เนี่ยหายละ ขอโทษนะทุกคนที่ หน้าจอไม่ได้ค่ะอุ๊ยมันชัดกว่าเดิมอีกอะทุกคนตอนแรกหน้าจอเราโคตรแหลกเลย โคตรจะแหลกของแหลกของแหลกเลยอะตอนที่เราเล่นแมปอะไรนี่แหละจำไม่ได้ละ
ว่าน่าจะเป็นที่
แต่มันโคตรแหลกแหละตอนนั้นอะ
ฝาครอบขี้แมว
อุ้ยทุกคนตกเลย
ครอบที่
มันยากอะทุกคน ทำไมมันยากจังเลย ยากมาก แต่ก็ไม่ถึงยากมากนะ ก็แบบยากอะ ก็ยากอะนะ
แล้วเหรอ
สุดอะคนไม่เห็นตัว มันยากอะทุกคนเราเปลี่ยนด่านเป็นด่านแต่มันก็ไม่ได้เลย เนี่ยทุกคน เราว่านะ ถ้าเกิดใครไม่ได้ยินเสียงเราก็แปะด้านมุมนะด้านมุมซ้ายหรือมุมขวาก็ได้นั่นแหละทุกคนมองให้ดีๆทุกคนมองนะเราจะแปะทั้งด้านมุมซ้ายและมุมขวาเลยนะ เราจะบอกว่า ถ้าใครไม่ได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วยอย่างนั้นนะเราจะพิมพ์แบบนั้นนะถ้าใครไม่ได้ยินเสียงก็ต้องขอโทษอีกครั้งนะ คือจริงๆนะ <coughs> เราอะไม่ได้ใช้ไมค์อัดเลย แล้วมันก็แบบไม่มีเสียงไง ถ้าใครไม่ได้ยินเสียง ก็ถ้าใครไม่ได้ยินเสียงนะก็มองที่มุมซ้ายหรือมุมขวาได้เลยนะทุกคนอันนี้เราตะโกนหน่อยนะเพราะว่ามันจะไม่ได้ยินเสียงเราอะ เราให้ทุกคนสังเกตนะว่าถ้าใครไม่ได้ยินเสียงก็ต้องขอโทษด้วยเราไม่ได้อัดไมค์นะทุกคน จำได้นะไม่ได้อัดไมค์ถ้าใครมาดูเราใหม่ๆก็ดูมุมซ้ายมุมขวา ถ้าใครมาดูเราใหม่ๆก็ดูมุมซ้ายมุมขวาด้วยนะ เราพูดย้ำนะ ว่าถ้าใครติดตามเราอยู่ที่ดูแล้วเนี่ย ก็ ฝากดูด้วยนะ
คิดลูกเกา
เราจะแปะมุมนั้นไว้ มุมซ้ายมุมขวา ตั้งแต่เริ่มต้นคลิปเลยนะทุกคนใกล้หมดเวลาแล้วอะทำไงดี อุ้ยก่อนนะตาย อุ้ยอุ้ยทุกคนค่ะค่ะค่ะนี่มันอะไรอะ ไม่ร่วงอะไรเลย อะไรอะทุกคน อะไรอะ อุ้ย อุ้ยมันยากจังเลยต้องใช้นี้แล้วล่ะ อะไรเนี่ย ยากอะทุกคน นี่ขนาดแค่นี้เนี่ยยังบอกว่ายากเลย อะไรอะทุกคนบ้าอะไรอะ ด่านอะไร ถ้าเกิดใคร เห็นว่าด่านนี้มันเป็นด่านอะไรนะบอกทีนะเราไม่รู้อะ ด่านนี้ไม่เคยเห็นเลย ด่านอะไรไม่รู้ใหญ่ๆโตๆ แต่ด่านนั้นน่าจะแบบเป็นของแรปะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันยากเอาเฮ้ย ทุกคน ยากอะไม่ไปดีกว่า ไปให้ได้นี่แหละทุกคนมันยากมากเลยอะ อย่าบังสิอีอัพอันนี้เราไม่ได้พูดคำหยาบนะมันพูดจ้า ถ้าใครดูคลิปถ้าเกิดคนไทยในคลิปนี้ถ้าเกิดคนไทยที่นี่ดูของเราอยู่นะเราก็บอกว่า อย่าด่าอย่าแบบมาพูดอะไรเลยในนี้นะด่าไปอ่ะมันก็ไม่มีใครสนหรอก ด่าไปอ่ะมันก็ไม่มีใครสนหรอก ไม่ใช่ว่าไม่ใช่บอกว่าไร้ค่านะแต่แค่แบบ แต่แค่ ด่าไปด่าเกมไปอะเจ้าของเกมอะ เจ้าของห้องเนี่ย เขาก็ไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นแหละ เพราะรู้ไหมยังไง เพราะเขาอาจจะตายไปแล้วหรือว่าเขาอาจจะยังอยู่ในโลกนี้ไงแต่ว่าเขาไม่ได้มาดูเกมไม่ได้มาดูเกมที่เขาสร้างไว้ไง แต่เขาตายไปแล้วทุกคน คลิปนี้นะเนี่ย ถ้าจะมาด่าแบบเนี้ยไปด่าเจ้าของเกมน่ะ ทำไมสร้างอย่างนี้ไปด่าเลย ไม่ใช่มาด่าในเกมอย่างนี้ ด่าในเกมอย่างนี้ก็ไม่มีใครสนหรอก ตกไง ทุกคน มันเราไม่ชอบอันนี้เลย อันนี้แบบมันยากอะแล้วมันก็ตกด้วยเอ้ย มาทุกคน โอเค เราทำได้ นี่มันแหลก ที่เราจะบอกว่าที่มันแหลกเนี่ยเพราะว่าเครื่องเรามันเป็นเครื่องที่เก่าแล้ว โอ้ยดีนะตกมาตรงนี้เนี่ย แต่ตกมาที่ที่ไม่ควรตกเลย อุตส่าห์มาถึงละ โอ้ยแบนมันยากจริงๆอ่ะ โอ้ย เรา งั้นเราขอเปลี่ยนเซิร์ฟห้องนะ โอเคเข้าห้องใหม่มาแล้วว้าว เราออกจากเกมก่อน เราก็จะไปเล่น อันไหนดี วิเราจะกดปิดเนี่ยทุกคนทำไมเรากด โอเคทุกคนอย่าเลยเรามากนะเพราะเราแค่เปลี่ยนเกมเฉยๆนะ เราก็กำลังจะตกลงไปในนี้ด้วยนะ แบบ อะไรเนี่ย เราไม่ได้ซูมไกลนะทุกคนอันนี้เกมมันซูมเอา ว้าวมันเร็วๆเลยอ่ะ ทุกคนนะมาตายแล้วอ่ะ ก็ทุกคนเราไม่อยากให้ทุกคนเบื่อนะงั้นเราก็ขอ สวัสดีพี่น้องชาวเมืองทุกท่านนะ ไม่ใช่นาจาหรอกเด็กทุกคน เดี๋ยวก็เล่นให้ดูเลยอ่ะไม่ได้จะลงอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติด ตามเราด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครไม่อยากกดติดตามก็ เป็นไรหรอก เราไม่อยากได้คนติดตามแต่เราอยากให้คนดูแล้วก็มากดไลค์กดแชร์ เรามี TikTok ด้วยนะ เรามี TikTok ด้วย เดี๋ยวเราไอ้นี่ให้ไหม แปะหน้าลิงก์ TikTok เราให้อ่ะ เดี๋ยวเราแบบแปะลิงก์ TikTok เราให้ถ้าใครอยากไปหา TikTok เรานะ ก็ไปหาได้เลย จะแปะให้ปิ้งโอเคไปละ ถ้าใครไม่ทันก็กดบิดป๊อปนะ ถ้าใครไม่ทันก็กดบิดป๊อป TikTok แล้วนะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้อีกทีหนึ่ง โอเค จำได้นะทุกคนนี่เราเล่นอันนี้ให้ทุกคนดูเลย เอาให้ทุกคน งั้นสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย